นี่นะคะ ใบนี้นุ่นไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาเป็นกระเป๋าหนังทั้งใบนะคะ เป็นหนังทั้งใบเลย แล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะเป็นปั๊มรถม้านะคะ แล้วก็ปั๊มคำว่าโค้ชนะ แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก ส่วนกระเป๋าของเขาก็จะเป็นรุ่นแบบเปิดแบบนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กนะ ใบเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ทรงประมาณนี้ ตัวสายเขาจะเป็นสายสปอร์ตนะคะ เล่น glitter นิดๆนะคะ นี่นะคะ ก็สายสายสามารถปรับระดับได้นะ นุ่นยังไม่ได้ปรับนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านด้านด้านฐานกระเป๋านะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านในกระเป๋าเปิดออกมานะคะ เขาก็จะมีช่องโล่งๆตรงนี้นะคะหนึ่งช่องเลยนะ นี่นะคะแล้วก็มีช่องเล็กให้ฝั่งนี้หนึ่งช่อง แล้วส่วนด้านหน้าตรงนี้เขาก็มีช่องให้อีกนะคะหนึ่งช่องนะ นี่นะคะ ด้านหลังเขาก็มีช่องอีกหนึ่งช่องนะคะ ใบนี้ แล้วก็ใบนี้มันใบใหญ่ก็คือใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้อยู่แล้วนะคะ นี่นะ ใบเขาใหญ่มากพื้นที่เขาเหลือเฟือค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์ยาวลงไปได้แล้วก็ใส่ของได้อีกเยอะนะคะ คือใบเขาใหญ่ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้แล้วกันนะขนาดของเขานะคะ ความยาวเขาประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ความสูงของเขาประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ เจ็ด นิ้ว การวัดอาจมีคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ เล็กน้อย ส่วนความกว้างของเขาตรงนี้ก็ประมาณ สาม นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ